สวัสดีครับผมกดเมืองน้ำดำครับ มื้อนี้ผมสิมาเปิดแบ่งแบ่งปันนกเฉลยครับ เป็นกระหม่อมแก้วด้วยครับกระหม่อมแก้วที่เป็นเฉลยของเพชรดำครับ อ่าตัวนี้ผมขืนกงไว้ หลายเดือนแล้วละครับอ่าได้ยินเสียงขันแล้วกุกเดียวครับ กุกเดียวเสียงน้อยครับเป็นนกเสียงน้อยแต่จดยังบ่คู่ด้วยครับ แต่ผมก็ยังบ่มั่นใจว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียครับอ่าอันนี้ผมสิมาเปิดแบ่งคือว่า ฉลองหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นซับอ่าครับหนึ่งหมื่นคนติดตามผมสิเปิดแบ่ง โดยที่ผมบ่คิดบ่คิดค่านกนะครับอ่าก็คือว่าจ่ายแต่ค่าส่งผมมากกับพ่อโอนค่าส่งให้ผมอ่าเดี๋ยวผมพาเบิ่งโตนกครับ ผมมีเดี๋ยวผมจะเปิดแบ่งให้เรื่อยๆครับอ่าโอนแต่ค่าส่งมาครับนี่ครับ อ่าเดี๋ยวขึ้นสูงๆในจักหน่อยครับ อ่าเนี่ยครับ เป็นกระหม่อมแก้วเป็นนกที่ขนบ่งามครับอ่าขนนี่คือบ่งามเลย เนี่ย เนี่ยครับเนี่ยครับตรง กระหม่อมแก้วตัวนี้สำหรับผมผมจะเอิ้นถ้าอยู่ตรงหัวผมจะเอิ้น กระหม่อมแก้วเบิดเด้อครับอ่าแต่ว่ากระหม่อมแก้วที่งามที่สุดต้องอยู่บนกลางหัวครับ ต้องอยู่บนกลางหัวครับคือกระหม่อมแก้วที่งามที่สุด อ่านี่ครับ ผมจะเปิดแบงค์ฉลองหนึ่งหมื่น subscribe ครับอ่า เนี่ยครับ ขันแล้วแต่ว่าจดยังบ่คู่ครับเนี่ยครับจะมีเส้นขาวอยู่บนคิ้วครับหน่อยนึง เป็นนกที่ขนยังสี่แหละครับขนฟูฟูขนย่องย่องยังสี่แหละครับ ขนบ่งามครับ อ่านี่ครับ แต่ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวผู้นะครับ อ่าเบิ้งก้อยเบิ้งหยังแล้วขาหน่อยแต่ว่าก้อยใหญ่ครับเนี่ยก้อยใหญ่อยู่ ถือว่าเปิดแบงฟรีๆครับเดี๋ยวผมมี ผมจะเปิดไฮไลท์โตอยู่ครับอ่านกที่ผมซ้ำไว้บางโตก็ได้ยินเสียงขันแล้วบางโตก็บ่ได้ยินเสียงขันเนาะครับเนาะเนี่ยครับ เนี่ยครับอยู่ตรงหัวนี่ ก็คือโอนแต่ค่าส่งมาให้ผมครับอ่าเดี๋ยวผมจัดส่งให้แต่ละที่อาจจะบ่คือกันเด้อครับ บางที่หกร้อยบางที่เจ็ดร้อยครับอ่าจังภาคใต้นี่จะเป็นพันพันร้อยประมาณนี้ครับเนี่ย อ่าผมเบิ่งก้อยก้อยก็โอเคอยู่ครับ ก้อยใหญ่น่าจะเป็นตัวผู้อยู่ครับ เนี่ย ไล่กันแน่นๆแต่ว่าขนอยากฟูๆจักหน่อยครับ เนี่ยครับ อ่าชื่นชอบก็โทรเข้ามาหาผมได้เด้อครับ เพราะว่าตัวนี้ผมเปิดแบงผมให้ฟรีครับบ่มีค่า ค่านกผมบ่คิดครับ อ่าจ่ายแต่ค่าส่งผมมาครับ โอเคครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ กดเมืองน้ำดำครับ